วันนี้โบไหมไทยจะพามาทำเกี๊ยวซ่านะคะ ก็คือเราสามารถทำทานเองที่บ้านได้ จากที่ไม่เคยทำก็ลองทำหลายครั้งจนรู้สึกว่าตัวเองชำนาญนะ แต่ก็ยังมีข้อเรียนรู้ให้เกิดขึ้นนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นไส้เนาะ ห่อมาตั้งนานเพิ่งคิดได้ว่าจะมาทำวิดีโอ จะเป็นไส้หมูสับนะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรก็ขูดแครอทใส่ไปเนาะ แล้วก็ใส่รสดี เอ่อ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือ แล้วก็พริกไทย อ่ะ ต่อไปมาดูวิธีการห่อนะคะ ก็จะเอาไส้มานะคะ ตอนนี้ไส้เหลือนิดเดียวก็ใส่น้อย แล้วแป้งที่ห่อก็จะเป็นแป้งกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นแป้งที่สำหรับห่อเกี๊ยวโดยตรง เราจะเลือกด้านที่มีแป้งด้านที่มีแป้งเยอะที่สุดนะคะ เป็นส่วนที่จะใส่ไส้ จากนั้นก็เราก็จะเอาน้ำเปล่าเนี่ยแปะแปะรอบแป้งนะคะ แล้วก็จับปลายทั้งสองของแป้งเกี๊ยวเนี่ยตรงกลางให้มันชิดกันก่อนนะ แล้วก็เริ่มจับจีบนะคะ ฝั่งขวาก่อน สามจีบ แล้วก็มากลับมาฝั่งซ้ายอีก สามจีบนะคะ เป็นจีบๆนะทุกคนมันจะได้อยู่ แต่มันไม่ค่อยติดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะแป้งอาจจะโดนลมก็ได้ อันนี้ก็จะเหลือไส้นิดนึงนะ ก็คือไส้หมูไหมเหลือนิดเดียว <laughs> ถ้าใส่ไส้น้อยจะห่อง่ายนะคะ แต่ถ้าใส่ไส้เต็มก็จะห่อยากนิดนึง อันนี้ไส้เหลือนิดเดียวค่ะ ห่อง่ายอยู่นะคะ ก็ข้อสำคัญเลยนะคะ แป้งของเกี๊ยวเนี่ย ก็เวลาเราใช้เสร็จนะนะคะ แกะเปิดออกมาเนี่ย เราจะต้องเก็บให้เรียบร้อยนะทุกคน อย่าให้เขาโดนลมโดนแดด ฉะนั้นเขาจะไม่ยึดติดนะคะ และก็ที่สำคัญเนี่ยที่แอดให้เห็นเนี่ย แอดมีปัญหาเมื่อคืนทำเมื่อคืนแล้วห่อไม่ได้เลย เพราะว่าเราได้ล้างหมูสับเสร็จแล้วเราไม่ได้วางให้มันสะเด็ดน้ำไงคะ แล้วเราก็เอามาทำเป็นไส้เลย พอห่อไปเนี่ยแป้งมันห่อไม่ได้มันเละนะคะ เพราะว่าน้ำของไส้เกี๊ยวมันเยอะไป ฉะนั้นหมูสับเนี่ยก็เวลาเนี่ยก็ควรจะแห้งด้วยนะคะ ไส้ของเกี๊ยวเนี่ยควรจะแห้งจะได้ห่อง่ายนี่ ตอนนี้แอดก็เก็บแป้งแล้วค่ะ ก็คือเอาแรปคลุมไว้ให้ดีเลย แล้วก็คลุมพลาสติกจะได้ใช้ในโอกาสต่อไปนี่โชว์ค่ะ โชว์ก็อาจจะพากไปงงไปนิดหนึ่งเนาะทุกคน แต่ถ้าคุณลองทำดูแล้วจะรู้สึกมันง่ายมาก จากนั้นขั้นตอนต่อไปอย่างที่บอกนะคะว่าแอดจะเก็บไว้ได้ทานได้หลายมื้อนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะทำอาหารให้ตัวเองเนาะ ก็เนี่ยอันนี้จะแบ่งไว้ใส่จานก่อน ใส่ถ้วยไว้จะได้ทำกินวันนี้นะคะ ตอนเที่ยง อ่ะ ก็เก็บไว้ และหลังจากนั้นก็จะใช้แรปพลาสติกแรปส่วนที่เหลือไว้ในถาดนี้เลยค่ะ แรปทั้งหมดนี้แหละค่ะ แล้วก็จะเอาไปไว้ที่ช่องแช่แข็งนะคะ ก็คือถ้าเราหิวเนี่ยเราก็จะหยิบมาตามชิ้นที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ มาทำให้สุกนั่นเอง ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปทำเป็นแบบเกี๊ยวซ่า แต่แอดบางทีก็ ก็เอาไปต้มนะคะ แต่ต้มมันก็มีข้อเสียคือมันจะแตกนะคะ ไส้จะแตก ฉะนั้นเกี๊ยวซ่าก็ควรที่จะไปทอดกับน้ำมันเบาๆนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะอยากกินเกี๊ยวซ่าบ้างเนาะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ